ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยามัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันตนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนามหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะประพฤติตามพระธรรมคำสอนที่ได้ร่วมกันศึกษากันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะนี้เราก็ร่วมกันศึกษาในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ด้วยการอบรม อบรมอะไรก็คืออบรมสมถะและวิปัสสนาอันมีศีลเป็นเครื่องรองรับกุศลทั้งปวงเหล่านี้โดยมีสัมมาทิฏฐิรู้ชัดว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาสัมมาทิฏฐิอันเป็นประธานของกุศลทั้งปวงนั้น เป็นเหตุแห่งการปรุงแต่งให้กุศลเหล่านี้ก้าวไปสู่ความบริบูรณ์แห่งโลกุตตรมรรคค่ะขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในปริโพธข้อที่สองนะคะว่าด้วยความห่วงกังวลในเรื่องตระกูลอุปถากแต่ภิกษุผู้ประณีตรูปนี้นั้นแม้ตระกูลของท่านเองท่านก็ไม่ห่วงหาอะไรเป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษมีความนอบน้อมในพระรัตนตรัยเป็นที่สุดค่ะขณะนี้เราศึกษามาจนถึงว่าแม้มารดาบิดาของท่านก็ไม่สามารถที่จะจำท่านได้เมื่อท่านมาพักอยู่ในช่วงพรรษาถึงหนึ่งพรรษาและได้ดูแลปรนนิบัติในพระลูกชายอยู่ก็ไม่สามารถจะล่วงรู้ได้เลยว่านั้นพระลูกชายเพราะภิกษุหนุ่มนั้นเป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษควรค่าแก่การบูชาโดยยิ่งเลยค่ะมารดาของท่านเฝ้ารอคอยโดยคิดว่าบุตรของท่านนั้นจะมาพร้อมกับหลวงลุงเมื่อไม่เห็นก็คิดว่าลูกนั้นได้ถึงแก่มรณภาพแล้วแต่เมื่อหลวงลุงได้แสดงนัยยะโดยล้วงเอาผ้าสาดกผืนที่ภิกษุหนุ่มนั้นถวายออกมาจากถลกบาทแสดงให้รู้ว่านั้นภิกษุผู้เป็นบุตรของท่านนั้นเองที่ได้มาอยู่อาศัยอยู่ถึงสามเดือนโดยได้ปรนนิบัติดูแลภิกษุผู้เป็นบุตรนั้นแต่ไม่สามารถจะอย่างรู้ได้อุบาสิกานั้นเกิดความเลื่อมใสในบุตรผินหน้าไปทางทิศที่บุตรอยู่แล้วนอนพังภาพลงซึ่งได้กล่าวไปแล้วว่านั้นคือการเคารพอย่างยิ่งของมารดาที่มีในคุณธรรมของบุตรของตนนะคะพร้อมกันนั้นได้นมัสการพลางกล่าวสรรเสริญว่า พระผู้มีพระภาคชรอยจะทรงทำภิกษุผู้มีปฏิปทาเหมือนบุตรของเรานี้เองให้เป็นพยานทางกายแล้วจึงได้ทรงแสดงปฏิปทาในรัฐวินีตสูตรปฏิปทาในนารกะสูตรปฏิปทาในตุวัตกะสูตรและมหาอภิวังสปฏิปทาอันประกาศให้ถึงความสันโดษในปัจจัยสี่และความเป็นผู้ยินดีในการเจริญภาวนา บุตรของเราแม้มาฉันในเรือนของมารดาผู้บังเกิดเกล้าแท้ๆถึงสามเดือนไม่ปริปากพูดเลยว่าอาตมาเป็นบุตรท่านเป็นมารดาบุตรของเราเป็นมนุษย์น่าอัศจรรย์จริงๆชะนี้ภิกษุผู้มีปฏิปทาเห็นปานชะนี้ไม่ต้องกล่าวถึงตระกูลอุปถากอื่นละที่จะมาเป็นเครื่องกังวลแม้แต่มารดาบิดาก็ไม่ต้องเป็นเครื่องกังวลเสียแล้วด้วยประการฉะนี้ในตอนนี้กล่าวถึงพระสูตรถึงสี่พระสูตรด้วยกันนะคะคือปฏิปทาว่าด้วยวิสุทธิเจ็ดมาในรถวินีตสูตรซึ่งท่านแสดงอุปมาด้วยรถโดยสารมีระบุถึงกถาวัตถุสิบ ในมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสซึ่งในพระสูตรเหล่านี้พวกเราส่วนใหญ่นั้นได้ศึกษากันมาพอสมควรทีเดียวแต่เนื่องจากว่าหลายๆท่านนั้นยังเป็นผู้ใหม่มากการได้ฟังซ้ำไปซ้ำมาและได้พิจารณาใคร่ครวญตามพระธรรมย่อมเป็นโอกาสอันประเสริฐที่จะเข้าถึงความบริบูรณ์แห่งมรรคได้เช่นกันค่ะก็ขออัญเชิญพระธรรมในพระสูตรนี้มาศึกษาร่วมกันอีกครั้งนะคะรถวินีตสูตรว่าด้วยราชรถเจ็ดผลัดภิกษุยกย่องพระปุณณมันตานีบุตรค่ะข้อสองร้อยห้าสิบสองข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวันกรันทกะนิวาปสถานเมืองอัดกล่าวถึงกรันทกะนิวาปสถานว่าหมายถึงสถานที่สำหรับพระราชทานเหยื่อแก่กระแต ซึ่งสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะจากมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสในอรรถกถาค่ะซึ่งอยู่ในเขตกรุงราชคฤห์ครั้งนั้นภิกษุผู้มีถิ่นกำเนิดเดียวกันจำนวนมากจำพรรษาในท้องถิ่นของตนแล้วได้มาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ณที่สมควรพระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปไหนหนอที่ภิกษุเพื่อนพรหมจารีในท้องถิ่นยกย่องอย่างนี้ว่าตนเองเป็นผู้มักน้อยและกล่าวอัปปิจฉกถาคือเรื่องของความมักน้อยแก่ภิกษุทั้งหลาย เชิงอรรถ ความเป็นผู้มักน้อย หมายถึงความมักน้อยสี่ประการคือ หนึ่ง เป็นผู้มักน้อยในปัจจัยสี่ สอง เป็นผู้มักน้อยในธุดงค์ได้แก่ไม่ประสงค์ให้ผู้อื่นรู้ความที่ตนสมาทานธุดงค์ ข้อสาม เป็นผู้มักน้อยในการเล่าเรียน ได้แก่ไม่ปรารถนาให้ผู้อื่นรู้ความที่ตนเป็นพหูสูต สี่ เป็นผู้มักน้อยในการบรรลุธรรม ได้แก่ไม่ปรารถนาให้ผู้อื่นรู้ความที่ตนเป็นพระโสดาบันเป็นต้น โดยเฉพาะความเป็นผู้มักน้อยในการบรรลุธรรมนั้นเป็นเรื่องที่เรานั้นควรจะสำรวมระวังและไม่ควรเที่ยวพูดว่าท่านนั้นท่านนี้เป็นพระอรหันต์เป็นพระอนาคามีเหล่านี้เป็นต้น เพราะหากเรานั้นไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือหมู่พระอรหันต์ด้วยกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยว่าบุคคลนั้นบุคคลนี้เป็นพระอรหันต์ค่ะดังที่เคยกล่าวไว้ในพระสูตรในก่อนๆนะคะในลำดับต่อไปตนเองเป็นผู้สันโดษและกล่าวสันตุฏฐิกถาเรื่องความสันโดษแก่ภิกษุทั้งหลาย เชิงอรรถกล่าวไว้ว่าผู้สันโดษหมายถึงความสันโดษสามประการคือ หนึ่ง ยถาลาภสันโดษเป็นผู้สันโดษตามมีตามได้ทั้งดีและไม่ดี สอง ยถาพลสันโดษเป็นผู้สันโดษตามกำลังทั้งกำลังของตนและของทายก สาม ยถาสลุปะสันโดษเป็นผู้สันโดษตามสมควรแก่สมณภาวะ สันโดษสามประการในปัจจัยสี่คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร จึงเป็นสันโดษสิบสอง ในมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสอัตถกถานะคะ ในลำดับต่อมา ตนเองเป็นผู้สงัดและกล่าวปวิเวกกถาเรื่องความสงัดแก่ภิกษุทั้งหลาย เชิงอรรถ เป็นผู้สงัดหมายถึงมีวิเวกสามประการ คือกายวิเวก สงัดกาย ได้แก่อยู่ผู้เดียวทุกอิริยาบถ สอง จิตตวิเวก ได้แก่ได้สมาบัติแปด ก็คือรูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ ข้อสาม อุปธิวิเวก ได้แก่บรรลุนิพพาน จากมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสอัตถกถานะคะ ตนเองเป็นผู้ไม่คลุกคลีและกล่าวอสังสัคคกถา เรื่องความไม่คลุกคลีแก่ภิกษุทั้งหลายเชิงอัดเป็นผู้ไม่คลุกคลีหมายถึงไม่คลุกคลีด้วยการคลุกคลีห้าประการคือ หนึ่ง คลุกคลีด้วยการฟัง สอง คลุกคลีด้วยการเห็น สาม คลุกคลีด้วยการสนทนาปราศัย สี่ คลุกคลีด้วยการอยู่ร่วมกัน ห้า การคลุกคลีทางกาย การคลุกคลีก็คือเป็นไปในอกุศล ในสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้มีห้าประการนะคะ ด้วยการฟัง ด้วยการเห็น ด้วยการสนทนาปราศัย ด้วยการอยู่ร่วมกัน และคลุกคลีทางกาย แต่หากเป็นไปด้วยกุศลแล้ว ก็ไม่เป็นการคลุกคลีค่ะ ในลำดับต่อมา ตนเองเป็นผู้ปรารภความเพียร และกล่าววิริยารัมภกถา เรื่องของการปรารภความเพียรแก่ภิกษุทั้งหลาย เชิงอัดกล่าวไว้ว่า เป็นผู้ปรารภความเพียร หมายถึงการทำความเพียรทางกายและทางจิตให้บริบูรณ์ ซึ่งในอรรถกถานั้นได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ค่ะ ความเพียรในที่นี้ ความเพียรทางกาย เช่น เพียรพยายามทางกายตลอดคืนและวัน ดุจในประโยคว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมะที่กั้นจิต ไม่ให้บรรลุความดี ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการนั่งตลอดวัน และความเพียรทางจิต เช่น เพียรพยายามผูกจิตไว้ ด้วยการกำหนดสถานที่เป็นต้น ดุจประโยคว่าเราจะไม่ออกจากถ้ำนี้ จนกว่าจิตของเราจะหลุดพ้นจากอาสวะ ไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน ในเรื่องของความเพียรนนั้น มีหลายนัยยะมากมายนะคะ สามารถที่จะศึกษาได้จากในพระสูตร ซึ่งเรานั้นคงพอเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ ว่าความเพียรนนั้นก็คือการปรุงแต่งให้กุศลเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องของการยืนการเดินการนั่งค่ะ แต่เป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะที่จะปรุงให้กุศลจิตนั้นเกิดสืบต่อและเป็นปัจจัยแก่การที่จะแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ ในลำดับต่อมา ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และกล่าวศีลสัมปทากถา คือเรื่องความสมบูรณ์ด้วยศีล แก่ภิกษุทั้งหลาย เชิงอัดกล่าวไว้ว่า เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล คำว่าศีลในที่นี้ ก็คือปาริสุทธิศีลสี่ประการ คือศีลคือการสังวรในพระปาติโมกข์ ซึ่งสำเร็จได้ด้วยศรัทธา ที่เราร่วมกันศึกษากันไปหลายรอบเหลือเกินแล้วนะคะ ในคฤหัสถ์นั้นก็มีศีลห้าศีลแปดหรือศีลสิบส่วนภิกษุนั้นก็คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ข้อสองศีลคือการสำรวมอินทรีย์ทั้งหกนะคะนั้นก็คือให้มีโยนิโสมนสิการในทวารทั้งหกให้กุศลจิตเกิดไม่ใช่เห็นอะไรก็ไม่สามารถที่จะน้อมไปสู่กุศลได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสและกระทบสัมผัสรวมทั้งคิดนึกทางใจต้องเป็นไปด้วยการสังวรระวังให้กุศลจิตเกิดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ สาม ศีลคือการพิจารณาใช้สอยในเรื่องของปัจจัยสี่ ซึ่งได้กล่าวกันไปหลายรอบอีกเช่นกันค่ะ สี่ ศีลคือการเลี้ยงชีวิตด้วยความบริสุทธิ์หากเป็นไปอย่างหยาบๆเราก็คงจำได้นะคะก็คือไม่ค้าขายมนุษย์ไม่ค้าขายอาวุธไม่ค้าขายชีวิตสัตว์ ไม่ค้าขายเครื่องมึนเมาไม่ค้าขายสิ่งเสพติดเหล่านี้เป็นต้นค่ะเราก็คงค่อยๆร่วมกันศึกษากันไปนะคะจากโลกียมรรคเพื่อก้าวไปสู่โลกุตตรมรรคให้เกิดขึ้นในชาติปัจจุบันค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ